สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่รัชดานะครับจะพามาหาอะไรกินแซ่บๆครับมีร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อร้านอีเปียครับสายแซ่บสายส้มตำยำอะไรพวกนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเขามีหลายสาขาสาขานี้คือสาขารัชดาครับอยู่ริมถนนรัชดาภิเษกก่อนถึง MRT ห้วยขวางทางออกที่3ตรงข้ามโรงแรมสวิสโอเทลนะครับด้านหลังร้านมีที่จอดรถครับร้านนี้จะโดดเด่นด้วยน้ำยำรสชาติจัดจ้านและวัตถุดิบที่สดใหม่คุณภาพดีนะครับมีเมนูที่หลากหลายให้เลือกเป็นอาหารไทยอีสานเน้นความแซ่บแล้วก็มีแบบมังสวิรัติด้วยนะครับบรรยากาศร้านก็จะคุมโทนดำแดงสื่อถึงความร้อนแรงเป็นร้านเล็กๆแต่ดูไม่อึดอัดเลยนะครับนั่งสบายๆมีประมาณ12โต๊ะหน้าร้านก็นั่งได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเปิดช่วงเย็นๆค่ำๆก็จะได้บรรยากาศสตรีทฟู้ดนะครับข้างๆร้านก็จะมีป้ายเป็นภาษาลูนะครับแปลว่าอะไรใครอ่านออกช่วยแปลหน่อยนะครับอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมาแล้วครับอาหารของเราวันนี้มี6อย่างครับเริ่มกันที่เมนูแรกชื่อว่าอีเปียรวบตึง275 บาทครับก็จะประกอบด้วยของทอด4อย่างมีหมูกรอบคอหมูทอดปีกไก่ทอดและคางกุ้งทอดเสิร์ฟใส่ถาดไม้ครับอันนี้เหมาะมากสำหรับเป็นออเดิร์ฟหรือว่าไว้กินกับส้มตำแก้เผ็ดก็ได้นะครับเขาจะมากับน้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นมากๆทุกอย่างทอดมาดีกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยทีเด็ดเลยแหละครับเมนูต่อมาอยากแนะนำเลยครับสำหรับคนชอบเส้นนี่คือไวไวต้มยำหมูนุ่มและหมูกรอบส่วนที่กำลังกันสร้างความอร่อยครับเป็นต้มยำที่ปรุงใหม่ใช้เครื่องต้มยำจริงๆไม่ได้ใส่แค่ผงต้มยำนะครับหมูกรอบเต็มๆแล้วก็ใส่ไข่แดงด้วย2ฟองครับเส้นไวๆโดยส่วนตัวเส้นมันจะดีกว่ายี่ห้ออื่นนะมันจะไม่เละและไม่อืดนะครับมันจะ firm แล้วก็กินกับน้ำซุปต้มยำที่รสชาติจัดจ้านถึงใจหม้อนี้190 บาทเมนูต่อมาเป็นยำกระพงฟูครับ270 บาทตรงนี้เขากำลังปรุงน้ำยำนะครับใส่น้ำปลาร้าด้วยร้านนี้เขาร่ำลือกันมาว่าปลาร้านัวมากก็ทำเป็นยำใส่บัวแล้วก็วางปลากระพงฟูกรอบลงไปครับคือเขาทอดได้กรอบฟูมากเลยนะครับมันกรอบฟูเบาไม่อมน้ำมันกินกับน้ำยำปลาร้าแล้วก็ยังคงความกรอบอยู่จานนี้ยกนิ้วให้เลยแหละครับเมนูต่อมาเป็น signature จานเด็ดของร้านเลยครับนี่คือตำอีเปียที่เด็ดก็คือน้ำปลาร้าสูตรอีเปียจะเป็นน้ำปลาร้ากะปิหอมนัวเข้ากันกับส้มตำนะครับแล้วก็จะใส่เครื่องต่างๆโอ้โหดูหมูยอเขาเนี่ยนะครับชิ้นหนาๆเนื้อแน่นแล้วก็มีปูดองหอยดองครับแล้วก็มีหมูกรอบด้วยส้มตำที่นี่นะครับจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือส้มตำเขาจะไม่เซ็งนะครับแซ่บตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายจานนี้ราคา295 บาทครับเมนูต่อมามาดูตำหลวงพระบางกันบ้างครับเป็นส้มตำที่แตกต่างตรงเส้นมะละกอจะฝานเป็นเส้นบางๆก็จะได้รสสัมผัสที่กรอบอร่อยเต็มคำนะครับเส้นมันจะเคลือบน้ำส้มตำแซ่บๆที่ทำได้รสจัดถึงพริกถึงปลาร้าทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดราคา115 บาทครับปิดท้ายด้วยเมนูยำคอหมูข้าวคั่วนี่คือคอหมูทอดทั้งชิ้นเลยแหละครับกรอบนอกฉ่ำในหั่นสไลด์เตรียมไว้นะครับแล้วก็ปรุงน้ำยำเปรี้ยวๆหวานๆใส่ข้าวคั่วไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับกินกับคอหมูทอดเนี่ยรสชาติเข้ากันมากเลยเครื่องยำกับข้าวคั่วมันจะเคลือบหมูทอดทั้งชิ้นเลยแหละครับหอมข้าวคั่วมากๆจานนี้225 บาทก็ถือว่าเป็นร้านอาหารอีสานที่มีความ modern ทันสมัยถูกใจวัยรุ่นรสชาติดีแล้วก็ของเขาดีนะครับทำสะอาดยกระดับร้านยำร้านส้มตำให้น่าลิ้มลองขึ้นมากๆเลยละครับไปพิสูจน์ความแซ่บความอร่อยกันได้ที่ร้านอีเปียทั้ง5สาขาครับอีเปียรัชดาแยกห้วยขวางเปิดเที่ยงถึงตีหนึ่งครับอีเปียบรรทัดทองเปิดเที่ยงถึงเที่ยงคืนครับอีเปียสุขุมวิท89 เปิดเที่ยงถึง 4 ทุ่ม อีเปียอารีชั้น 2 โครงการวานิชวิลเลจเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ
และสาขาเอเชียทีคเปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนครับ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ